สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน วิกกี้เวียร์จดทะเบียนสมรสล่าสุดทำเอาแฟนแห่ยินดีหลังพี่เวียร์ได้ออกมาโพสต์ภาพคู่ทะเบียนสมรสพร้อมระบุข้อความว่า 10.49น.เวียร์พูดว่าพี่ครับทำไมให้มาหลายใบจังผมเอ่ยถามพี่เจ้าหน้าที่พี่ตั๊กพูดว่าผมเชื่อแล้วว่าแต่งครั้งแรกจริงๆฮ่าฮ่าฮ่าวิกกี้ไอ้เก้าไม่รู้จะพูดยังไงย้อนกลับไปตอน 9.19 น.น้องครับจดทะเบียนต้องมีพยานด้วยนะ2คนฮ่าฮ่าฮ่าผมนี่คิดเลยใครอยู่แถวนี้บ้างวะอ้อพี่ตั๊กห่างไป3โลไอ้เก้าบ้านอยู่ถัดไปไม่กี่ซอยฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับเรียนเชิญมาเป็นพยานให้ผมกับวิกกี้หน่อยครับสั้นๆที่ไหนเจอกันขอบคุณวิกกี้ที่รักพี่ตั๊กไอ้เก้าขอบคุณวันดีๆที่สนุกมากและเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและรอยยิ้มพี่ๆเจ้าหน้าที่น่ารักมากครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก World News ขอบคุณครับ